Hytarot สวัสดีค่ะ วันนี้ไฮจะมาทำนายสถานการณ์ความรักนะคะ ความรักความสัมพันธ์คนโสด คนมีคู่ คนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ของชาวราศีมีน หรือว่าชาวลัคนาราศีมีน สามารถรับชมรับฟังได้นะคะ ชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ย้ำกันอีกรอบนึงแล้วกันเนาะ เป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้นนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงก็อยากให้ทุกท่านเก็บรับแต่สิ่งดีๆแล้วกันเนาะ ชาวราศีมีนนะคะ มาดูกันหน่อยสิ พลังงานหลักของคุณ พลังงานรวมของคุณ คนโสดในช่วงนี้ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง The Star มาเลย The Star เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความโสดอยู่แล้วนะคะ พลังงานหลักของคุณออกมาบอกว่าในช่วงธันวาคมนี้คุณก็ยังต้องโสดอยู่นะ นะ The Sun นะคะ แล้วก็อัศวินถือดาบ แล้วก็ตามมาด้วย ราชินีถือเหรียญกำลังโฟกัส หรือว่ากำลังให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องความสำเร็จ การเงินหรือเป้าหมายชีวิตอยู่ค่อนข้างมากพอสมควรนะคะ ชาวราศีมีน ลัคนาราศีมีนทั้งหลาย ช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันไม่ค่อยที่จะโดดเด่นเลยสักเท่าไหร่ว่าจะมีใครเข้ามาในชีวิต และอาจจะเป็นตัวคุณเองด้วยก็ได้ที่ยังไม่อยากที่จะไปโฟกัส หรือว่าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องความรักมากขนาดนั้น มันยังเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่าถ้าปีนี้เนี่ยภายในธันวาคมนี้ยังไม่มีใครเข้ามาจริงจังในชีวิต คุณก็อยากจะรอเป็นปีใหม่เริ่มต้นปีใหม่ เพราะมันมีความรู้สึกว่าส่งท้ายปีเนี่ยเรายังไม่มั่นใจเลยนะคะ เราเองยังไม่ค่อยที่จะมีเวลาที่จะมาเยียวยาหัวใจตัวเอง หรือว่าจะเริ่มต้นใหม่อะไรในปีใหม่ด้วย เพราะช่วงนี้หลายๆคนกำลังโฟกัส หรือว่ากำลังมีความรับผิดชอบ กำลังจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือมีโอกาสทางด้านการเงินการงานค่อนข้างสูง เลยยังกำลังให้ความสนใจหรือกำลังใส่ใจกับเรื่องของความมั่นคงตัวเองอยู่ บางทีก็มีแอบกลัวเหมือนกัน แอบกลัวว่าเอ้ยเดี๋ยวถ้ามีแฟนตอนนี้แล้วเนี่ย แล้วเดี๋ยวเขาจะเข้ามาแล้วเหมือนกับว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่มั่นใจกลัวมากกว่าค่ะ กลัวว่าจะเสียเวลาเหมือนกับดูใจกันไป แล้วเราเองรู้สึกเหนื่อยกับการที่จะต้องมาเสียเวลาในการเรียนรู้ดูใจกับคนใหม่ๆไปเรื่อยๆ เพราะมันจะทำให้คุณเองก็หมดความมั่นใจที่จะเปิดใจให้กับคนอื่น เพราะฉะนั้นนะคะ ชาวราศีมีน ลัคนาราศีมีน ธันวาคมนี้ยังเป็นคนโสดที่โสดสนิท โสดแบบไม่มีใครเข้ามาคุยด้วยนะ โสดแบบโสดจริงจังมากนะจ๊ะ แล้วดีหน่อยอาจจะมีบ้างเนาะที่แอบส่องหรือไปแอบชอบใครบางคนนึงที่หรือแอบชอบใครที่มันทำให้เรารู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังเป็นการแอบรักแอบชอบ แต่ไม่ได้หวังที่จะครอบครองนะคะ มาดูกันหน่อยซิว่าแล้วจะมีใครเข้ามาไหม ถ้ามันจะต้องโสดจริงๆเนี่ยจะมีใครเข้ามาไหม ซึ่ง The The Hermit ก็ออกมาบอกอีกนะคะว่ามันเป็นความเงียบเหงามากๆ ความเดียวดาย ความเงียบเหงา ความโสด แล้วก็ไม่มีใครเข้ามา เวลาที่จะเข้ามาหาเรา ก็รู้สึกว่าไม่กล้าที่จะเข้ามา อาจจะเป็นเพราะว่าตัวชาวราศีมีน ลัคนาราศีมีนเนี่ยกำลังโฟกัสในหน้าที่การงาน หรือว่ากำลังมีความสุขกับการทำงานกับการพัฒนาตัวเองมากๆ มันเลยทำให้เขาก็ไม่กล้าที่จะเข้ามาเหมือนกันนะคะ The Hermit เนาะ The Empress หกไม้เท้า แล้วก็ ราชาถือดาบ ก็อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าเข้ามาหาคุณ แต่เป็นคนที่อายุมากกว่ามากๆ เราเองอาจจะรู้สึกไม่ชอบ หรือว่ารู้สึกไม่ได้อะไรมากนะ ถ้าไม่ใช่คนที่อายุมากกว่า ก็จะเป็นคนที่มีประสบการณ์มาเยอะๆ มีความผิดหวังในชีวิตมาเยอะๆนะคะ เข้ามาก็ไม่ได้ที่จะเข้ามารักเรา หรือว่าไม่ได้อยากจะเข้ามาสานสัมพันธ์ในมุมของความรักเพียงแค่เขาเข้ามาต้องการที่จะเป็นที่ปรึกษาหรืออาจจะมาขอความช่วยเหลือจากคุณนะคะ The Empress เพราะฉะนั้นระมัดระวังเนาะช่วงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าคนที่เข้ามาจะเข้ามาพักใจหรือมาขอความช่วยเหลือจากเรา หรือมาหวังผลประโยชน์อะไรจากเราก็อาจจะต้องระมัดระวังหัวใจตัวเองเอาไว้นิดนึงนะคะ คนที่เข้ามาก็มีเกณฑ์ค่อนข้างสูงนะ ที่จะเป็นชาวธาตุไฟเนาะ ชาวธาตุไฟหรือชาวธาตุลมก็มีโอกาสค่อนข้างสูง เป็นคนที่อายุมากกว่า เป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะเปิดใจกับใครเหมือนกัน แล้วก็เข้ามาไม่ได้หวังว่าจะมาคบกับเรานะคะ เพียงแค่รู้สึกสบายใจที่ได้ปรึกษาคุณ ที่ได้คุยกับคุณ คุณเองอาจจะเป็นคนโสดที่เขารู้สึกว่าคุยด้วยแล้วมันไม่มีพันธะ แล้วเขาก็เลยเลือกที่จะมาปรึกษาเรา เพราะว่าอาจจะเรื่องของสถานะที่มันไม่น่าเกลียดจนเกินไปที่ทำให้คนกล้าปรึกษา เพราะฉะนั้นนะคะยังโสดแบบโสดสนิทเลยนะคะ ไม่ได้มีเสน่ห์ในช่วงนี้เท่าไหร่เนาะ อาแอบดูหน่อยสิว่าจริงๆแล้วคุณคิดยังไงกับความโสดเนี่ย Chariot เหนื่อยเหมือนกันค่ะ เหนื่อยกับความโสด Judgment หกถ้วย เจ็ดไม้เท้า ก็ไม่ได้แฮปปี้กับความโสดนะ เหนื่อยเหมือนกัน อยากมีใครสักคนหนึ่งเหมือนกัน จะเป็นคู่แท้คู่เวรคู่กรรม หรือว่าคู่อะไรก็ได้ ก็อยากมีใครสักคนหนึ่งค่ะ ไม่ได้อยากว่าจะต้องโสดไปตลอด เพราะว่าเราก็มีความรู้สึกว่าเราเองก็ต้องมีเป้าหมายในชีวิต ความรักก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายในชีวิตของคุณเหมือนกัน แต่มันแค่เป็นจุดที่เรารู้สึกเหนื่อยกับความรัก เหนื่อยกับความไม่ชัดเจน เหนื่อยกับการที่ต้องมีการเลิกราหรือว่าปัญหาเดิมๆ ปัญหาเก่าๆที่เราเองก็เคยผ่านมาในอดีต ตัวคุณเองยังมีการแอบกลัวที่จะต้องเจอกับเรื่องราวเหล่านี้ มันเลยทำให้คุณก็เหนื่อยแหละ แต่ก็ไม่ได้อยากจะโสดไปตลอดนะคะ แล้วก็เนาะไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายก็แอบรอคนทางไกลนะคะ ต่างชาติต่างถิ่น ต่างแดนต่างภาษา ก็เลยยังรู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะเปิดใจอะไรในตอนนี้ แล้วก็แฮปปี้ดีค่ะ มีความสุขกับความโสดไม่ได้อะไรมากมายเนาะ นะคะ อ่ะ Oracle ออกมาบอกว่าก็รอคนที่ใช่เหมือนกันแหละนะคะ รอคนที่ใช่ รอคนที่พร้อมที่จะตัดสินใจอยู่ร่วมกันในชีวิตแบบจริงจัง ไม่อยากที่จะต้องมารักๆเลิกๆ เพราะมีความกลัวกับความสัมพันธ์ แล้วก็อยากจะเปิดใจให้กับใครสักคนหนึ่งที่เขาเนี่ยพร้อมที่จะคบกับเราไปจนถึงแก่เฒ่า หรือว่าไปจนมันผูกมัดผูกพันกันไปให้ได้ไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้นะคะ เพราะฉะนั้น ก็ไม่โดดเด่นเนาะคนโสดนะคะ ยังโสดอยู่นะ ชาวราศีมีน ลัคนาราศีมีน เอาไปต่อคนมีคู่กันบ้างดีกว่านะคะ เป็นอย่างไรบ้างคนมีคู่ คนมีคู่กันบ้างดีกว่านะคะ ชาวราศีมีน ลัคนาราศีมีน พลังงานหลักพลังงานรวมของคุณก่อนเลยแล้วกันเนาะว่าในช่วงนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างชาวราศีมีน Magician ขึ้นมาเนาะ สิบถ้วยมีความสุขนะ ห้าไม้เท้าอาจจะมีทะเลาะกันบ้างหรือว่าขัดใจกันบ้างเล็กๆน้อยๆเนาะ แล้วก็แปดไม้เท้านะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณพลังงานหลักพลังงานรวมของคุณมันออกมาบอกว่าสำหรับคนมีคู่ช่วงนี้ต่างฝ่ายต่างไม่ค่อยเข้าใจกันสักเท่าไหร่นะ เออ ไม่ค่อยเข้าใจกันสักเท่าไหร่ จะมีเรื่องของการคุยกันแล้วไม่ลงตัวเกิดขึ้นด้วย จริงๆในตอนนี้คุณเองเริ่มรู้สึกว่า อยากจะให้ความสำคัญกับหน้าที่การงานหรือว่าความมั่นคงมากกว่า แล้วก็รู้สึกเข้าใจคนรักอย่างลึกซึ้งในทุกๆอย่าง ก็พยายามปรับตัวเองอยู่ตลอดเวลา อะไรที่ทำให้คนรักไม่พอใจ หรือว่าอะไรที่ต้องทำให้มันต้องทะเลาะกัน หรือมีปัญหาที่มันไม่โอเคต่อกัน คุณก็พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนตัวเอง คุณรู้สึกว่าในช่วงนี้คุณมีความสุขกับความรักมากขึ้น แล้วก็มีความสุขกับความรักหมายความว่า Magician ก็คือคุณพยายามปรับความเข้าใจ พยายามเข้าใจในเรื่องราวของความรักอย่างลึกซึ้ง เลยไม่อยากที่จะทำให้ครอบครัวหรือว่าคนรักรู้สึกผิดหวังในความสัมพันธ์ ต่างคนต่างอยากโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานของตัวเอง ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการพัฒนาครอบครัวมากกว่า หรือว่าความสัมพันธ์ที่ให้มันไปต่อในอนาคตสำหรับคนที่ยังไม่ได้เป็นครอบครัวร่วมกันนะคะ เป็นช่วงที่เราเองรู้สึกเข้าใจมันมากๆกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เป็นช่วงที่เราเองก็มีความสุขแล้วก็แฮปปี้กับชีวิตความรักชีวิตที่คู่รักถึงแม้ว่ามันจะทะเลาะกันบ้าง หรือว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่เข้าใจกันบ้าง แต่คุณก็มีความรู้สึกเข้าใจมันอย่างลึกซึ้ง แล้วก็เข้าใจว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่มันคืออะไร สิ่งที่เรากำลังเจออยู่ปัญหาที่เรากำลังต่อสู้กันเนี่ยมันคืออะไร คุณเริ่ม ปรับตัวมากขึ้นกับความรักนะคะ ในช่วงธันวาคมนี้ เราก็ไม่ได้อะไรมากมาย มีความสุขดี แล้วเราก็พยายามที่จะทำให้ความรักมันสวยงามมากขึ้นในทุกๆวันนะคะ พลังงานหลักของคุณมันออกมาบอกแบบนั้นเนาะ ไหนแอบดูหน่อยสิว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง อัศวินถือเหรียญหนึ่งเหรียญสิบดาบแล้วก็หกดาบนะคะ ช่วงนี้จะได้คุยกันมากขึ้นนะ จะได้พูดได้คุยได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันมากขึ้น อาจจะเป็นช่วงวันหยุดยาวที่คุณกับคนรักของคุณจะได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันนะคะ ใครที่อยู่ไกลกันทำงานคนละที่คนละทางนะคะ ทำงานคนละต่างต่างถิ่นต่างแดน หรือว่าทำงานคนละช่วงคนละกะเวลาต่างๆอะไรอย่างเงี้ย เรื่องของระยะทางที่มันเข้ามาเกี่ยวข้องคุณเองอาจจะได้คุยกันมากขึ้นในช่วงนี้ เราก็จะได้คุยกันเรารู้เรื่องมากขึ้น คนรักอาจจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์คุณด้วยนะคะ วันสำคัญวันครบรอบหรือว่าวันปีใหม่วันอะไรต่างๆที่เขากำลังจะใส่ใจคุณมากๆอยากได้อะไรช่วงนี้ขอได้เลยนะจ๊ะ ปัญหาอะไรที่มันคาราคาซังที่มันไม่จบไม่สิ้น ปัญหาที่ต่อสู้กันมาในตลอดระยะเวลาหนึ่งปีเหน็ดเหนื่อยกันมาบางทีรู้สึกว่าเรากำลังแบกรับความรู้สึกแบกหามความรู้สึกเจ็บอยู่ฝ่ายเดียว หลังจากนี้นะคะจะได้คุยได้เคลียร์กันมากขึ้นจะคุยกันรู้เรื่องมากขึ้นอะไรที่มันไม่ชัดเจนอะไรที่มันคาใจเราก็จะได้ปรับจูนความรู้สึกกันมากขึ้นเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกเลยนะชาวราศีมีนลัคนาราศีมีนคุณอยากได้อะไรแอบเปยๆไปก่อนเลยแล้วกันเนาะดูคนรักตามใจเด้อคนรักแอบตามอกตามใจเราอยู่เหมือนกันนะปัญหาที่มีก็ดูแบบจะพยายามปรับตัวจะพยายามเข้าใจคุณจะพยายามช่วยคุณในการแก้ไขปัญหาในที่นี้หนึ่งแหละก็อาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของความน้อยอกน้อยใจเช่นทักไปไม่รับโทรไปไม่ตอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกครั้งที่เขาเมินเฉยใส่คุณปัญหานี้เขาก็จะพยายามแก้มากขึ้นทำให้คุณเกิดความมั่นใจในความรักความสัมพันธ์ไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นนะคะความรักของคุณกำลังจะสวยงามนะปัญหาที่จะเจอเนี่ยมันจะเจออะไรบ้างแอบดูหน่อยสิ เจ็ดถ้วย Temperance เก้าดาบ ปัญหาที่จะเจอหนักๆเลยจะทะเลาะกันตอนกลางคืนหรือเปล่าเออระวังด้วยนะคะเดี๋ยวทะเลาะกันนอนไม่หลับนะ จริงๆแล้วปัญหาที่จะเจอมันก็เป็นปัญหาจุกจิกที่คุณสามารถที่จะจัดแจงได้แหละแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยมันมีความหวั่นไหวเกิดขึ้นค่อนข้างสูงความเข้าใจอย่างลึกซึ้งค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะมีปัญหาหรือเวลาที่เราจะทะเลาะกันเนี่ยบางทีนะคะใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์อาจจะเมินเฉยอาจจะรู้สึกไม่อยากที่จะตอบโต้มันอาจจะเป็นการนิ่งเฉยเมินเฉยการทำสงครามเงียบใส่กันแล้วจะทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยรู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้จนเย็นชาพอเข้าใจกันอย่างลึกซึ้งมากๆระวังว่ามันจะเย็นชาระวังว่ามันจะไม่มีความโรแมนติกหรือว่าไม่มีการพัฒนาในมุมของที่มันเอ่อมีเป็นเป็นความรักมากกว่านี้ค่ะมันจะกลายเป็นความรักที่อิ่มตัวแล้วก็ไม่มีอะไรพัฒนาเพราะฉะนั้นปัญหานี้กำลังจะเกิดขึ้นยังไงก็ระมัดระวังด้วยละกันเนาะอ่ะออราเคิลหน่อยนะคะว่าจะออกมาบอกว่าอะไรได้บ้างเอ่ย ปิสกราเดีย เดียแปลว่าแบบวันนี้อะไรประมาณนี้เนาะ วันนี้ก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดละกันค่ะ มันไม่ได้มีอะไรที่แย่ไปมากกว่านี้แล้ว ในชีวิตนะคะ สุดท้ายแล้วเราก็เดินทางมาถึงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรื่องราวแย่ๆที่คุณกำลังปรับตัว คุณก็ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจว่า เอ๊ะ เป็นฝ่ายคุณฝ่ายเดียวหรือเปล่าที่กำลังปรับตัวเพื่อคนรัก ทำไมอีกฝ่ายหนึ่งดูไม่มีความพยายามที่จะทำอะไรเพื่อเราเลย จริงๆแล้วมันก็อาจจะลองนึกหรือว่าลองย้อนกลับไป ในคนสองคนที่จะรักกันได้ก็มันก็ต้องมีบ้างอะนะคะ ความงอนกัน ความไม่เข้าใจกัน แต่สุดท้ายแล้วเพราะอะไรเขาถึง ใช้ชีวิตลากยาวกับเรามาจนอย่างน้อยๆ มันก็หมดปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ยังไงสำหรับชีวิตคู่ก็เอาใจช่วยเนาะ เอาไปต่อความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันเลยดีกว่าค่ะ ชาวราศีมีน ลัคนาราศีมีน มาต่อกันที่ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ของชาวราศีมีน หรือว่าชาวลัคนาราศีมีนก็สามารถรับชมหรือว่ารับฟังได้นะคะ มาดูกันเลยดีกว่าความสัมพันธ์ของคนที่ไม่ชัดเจน ตลอดระยะเวลาเดือนธันวาคมเนี้ยคุณจะต้องเจอกับอะไรบ้าง ย้ำกันอีกรอบนึงแล้วกันนะคะ ก็เป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้นเนาะ ตรงไม่ตรงยังไงก็เก็บรับแต่สิ่งดีๆแล้วกันนะ ชาวความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวลัคนาราศีมีนทั้งหลาย นะคะ พลังงานหลักของคุณออกมาบอกว่าเด็กถือเหรียญ เด็กถือไม้เท้า สิบเหรียญ แล้วก็สองเหรียญเลย มันเป็นไพ่เหรียญออกมาขนาดนี้ คือต่างคนต่างยังให้ความสำคัญกับตัวเองอยู่ ต่างฝ่ายต่างยังไม่มั่นใจ ต่างยังไม่เปิดใจ มันเป็นความมั่นคง เป็นความรัก ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ยังอยู่ในจุดที่ยังต้องใช้เวลาในการเรียนรู้กันเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ก่อน มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันสามารถจับต้องได้ และเขาที่คุณกำลังคุยด้วยอยู่นี้ หรือว่าคนที่คุณกำลังดีล คนที่คุณกำลังถามอยู่เนี่ย เขาค่อนข้างที่จะจริงจัง ตัวคุณเองก็ตาม ค่อนข้างที่จะจริงจัง เพื่อที่ไม่อยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันเป็นแค่ความรู้สึก คุณทั้งสองคนเอาทุกสิ่งทุกอย่างมาประกอบรวมกันในเรื่องของความมั่นคง ความเป็นไปได้ เรื่องของครอบครัว เรื่องของความชัดเจน และค่อยตามมาด้วยความรู้สึกมันเลยทำให้เราทั้งสองคนเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลามากกว่านี้กับการเพิ่มหรือการใช้เวลาที่ทำให้ความสัมพันธ์มันชัดเจน ในตลอดระยะเวลาธันวาคมนี้ความสัมพันธ์จะเริ่มดีขึ้นนะคะ ก็อาจจะมีการให้ความสำคัญเรามากขึ้น พยายามเอาใจใส่คุณมากขึ้น ตัวคุณเองก็พยายามปรับความรู้สึกตัวเอง พยายามเข้าใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้มากขึ้นกว่าเดิมบางทีนะคะ สองเหรียญ บางทีก็ปรับความรู้สึกตัวเองอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันนะ อารมณ์บางทีเราก็ไม่มั่นใจ แต่บางทีเราก็รู้สึกเรามีความสุขในช่วงธันวาคมเนี้ยมันอาจจะเป็นในช่วงปลายปี แล้วสำหรับคนที่มีความสัมพันธ์ที่มันลากยาวมาขนาด ถึงปลายปีแล้วมันก็เลยยิ่งกลับมาทบทวนนะนะคะ จริงๆมันก็คือเป็นเดือนหนึ่งแล้วเดือนหน้ามันก็จะคือขึ้นเดือนใหม่ แต่อาจจะเป็นด้วยความที่มันเปลี่ยนปีพุทธศักราชปีคศใหม่เนี่ย มันเลยทำให้คุณเกิดความกังวลใจมากขึ้น ว่าเอ๊ะ เราจะเอายังไงต่อไปดีกับความรัก มันดูเป็นปีใหม่ที่มันผ่านไปแล้วปีหนึ่งอะค่ะ มันผ่านไปแล้วหนึ่งปี มันผ่านไปแล้วสิบสองเดือน คุณเองอาจจะเริ่มรู้สึกกังวลใจมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย อารมณ์แอบขึ้นขึ้นลงลงอยู่เหมือนกันนะ บางทีแบบเดี๋ยวหรือว่าจะไปต่อ หรือว่าจะพอแค่นี้ หรือว่าความสัมพันธ์นี้มันจะยังไม่ใช่ แต่จริงๆมันก็มีความสุขดี แต่จริงๆเขาก็พยายามทำเพื่อเรา เพราะฉะนั้น ใจเย็นๆนิดนึงกับความสัมพันธ์นะคะ เอามาดูหน่อยสิว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างในช่วงนี้ The Hangman เด็กถือถ้วยความรักมันอาจจะดูเด็กๆ หรือว่าความรักมันอาจจะดูเหมือนเป็นการเริ่มต้น ถึงแม้ว่าจะคบกันมานานแล้ว หรือว่าคุยกันมานานแล้ว แต่ทุกๆครั้งของการคุยกัน มันเหมือนเป็นการเหมือนเพิ่งเริ่มคุย เพิ่งเริ่มต้นเรียนรู้ แล้วมันเหมือนเป็นความรักเด็กๆ ความรักใสๆ ที่ยังไม่มีข้อผูกมัดนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องพยายามใจเย็นๆนิดนึง ความสัมพันธ์ในที่มันจะชัดเจนเนี่ย บอกเลยนะคะ ไพ่เหรียญขึ้นมาหมดเลย เป็นความรู้สึกที่มันจับต้องได้ และไม่ได้รักแบบไม่ได้อยากจะรักหรือไม่ได้อยากจะพูดคำว่ารัก หรือสถานะความเป็นแฟนแบบ เป็นแนวอารมณ์แบบเขาเรียกว่ารักแบบไม่ได้อยากจะบอกรักสุ่มสี่สุ่มห้าหรือว่าไม่ได้อยากที่จะทำให้ความรักครั้งนี้มันฉาบฉวย เพราะฉะนั้นนะคะ คนที่คุณกำลังคุยหรือดีลอยู่ใช้เวลามากๆพอสมควร แต่คุณจะเห็นได้ว่ามันจะมีการพัฒนาเกิดขึ้น เขาจะเริ่มเอาใจใส่เรา เริ่มดูรายละเอียดความรู้สึกของเรามากขึ้น อะไรที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดี เขาก็จะเริ่มเว้นระยะเพื่อทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันไปต่อได้ ทำให้ความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนเนี่ย ทำให้คุณมั่นใจว่าเขาก็พร้อมที่จะชัดเจนกับคุณในอนาคตแหละ แต่ยังไม่ใช่ในวันนี้ มันยังต้องใช้หลายๆองค์ประกอบในการที่จะมาปรับความเข้าใจ หรือความมั่นคงต่างๆ ที่ทำให้คุณก็มั่นใจในตัวเขาว่าเขาเนี่ยบริสุทธิ์ใจ เขามั่นใจจริงๆที่จะเลือกเรา แล้วในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินต่างๆ พร้อมที่จะ support คุณ เพราะฉะนั้นนี่คือประเด็นหลักปัญหาหลัก ยังไงก็เอาใจช่วยนะจ๊ะ ชาวลัคนาราศีมีน ความสัมพันธ์จะชัดเจนไหมนะคะ The Fool อาจจะได้ไปเที่ยวด้วยกันนะ High Priestess แล้วก็ Queen of Wands ก็หมายความว่าราชินีถือไม้เท้านะคะ ความสัมพันธ์มันยังไม่สามารถที่จะลงเอยกันได้ค่ะ ความสัมพันธ์ยังไม่ได้พร้อมที่จะผูกมัด ยังเป็นการเรียนรู้อยู่ อารมณ์บางทีก็ยังขึ้นขึ้นลงลงอยู่กับความสัมพันธ์นะคะ สิ่งที่คุณกำลังจะต้องเจอเนี่ย ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไม่ได้ชัดเจนขึ้นแต่มันจะมีแนวโน้มว่าเขาจะลงเอยกับเราจริงๆมากขึ้น ทำให้คุณเกิดความมั่นใจในความสัมพันธ์นี้มากขึ้น แล้วก็เห็นหนทางเห็นแนวทางที่เราจะเดินต่อไปแบบไม่ต้องเสี่ยงอะค่ะ ไม่ต้องเสี่ยงว่าจะไม่มีใคร ไม่ต้องเสี่ยงว่าเขาจะคบเล่นๆกับเรา อาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะ ยิ่งใครนะ ช่วงนี้คุยกับคนไกลเนาะ ชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา หรือว่าคนที่อยู่ไกลกันเนี่ย เขายังต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ เพราะว่าการที่จะต้องพาเราไปอยู่ด้วย หรือการที่เขาจะต้องเอาชีวิตมาอยู่กับคุณ หรือคนที่ทำงานไกลกันก็ตาม ก็ยังคงกลัวอยู่ว่าถ้าเขาต้องไปทำงานไกลๆ หรือช่วงนี้ทำงานแบบต้องโฟกัสงานมากๆ เรื่องของยอดบริษัท ทำงานเข้ากะเข้า โอ ที อะไรตลอด ยังกลัวว่าเดี๋ยวไม่มีเวลาให้กับคุณเนี่ย แล้วเดี๋ยวมันจะทำให้คุณคิดมากหรือลำบากใจ หรือยังไม่อยากจะเอาสถานะเนี่ยมาผูกมัด หรือคนที่เขาจะต้องแบบคุณไปดีลกับคนที่เขากำลังต้องเข้าหาสังคม ต้องมีการพูดคุยกับสังคมเยอะๆ มันยิ่งทำให้เขากลัวว่าเดี๋ยวคุณจะคิดมาก อยากให้เวลาเนี้ยเป็นเครื่องพิสูจน์ไปก่อนว่าคุณเนี่ยสามารถไว้ใจเขาได้นะ เขาเนี่ยมั่นคงและชัดเจนกับเรานะ อยากให้เราสัมผัสได้ค่ะ ความรักไพ่เหรียญหมายความว่าความรักที่มันต้องสัมผัสได้จริงๆ ไม่รีบร้อนในความรักในความสัมพันธ์ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่จะต้องอยู่ไปในระยะยาว ไม่ใช่ว่ารักแบบฉาบฉวย ไม่ใช่ว่ารักแบบรักๆเลิกๆไปๆมาๆ เพราะมันก็ เพราะว่ามันก็เหนื่อยอะเนาะกับความรักอะไรแบบนี้นะคะ ก็ใจเย็นๆนิดนึงนะ อืม Oracle ออกมาบอกว่า Se merece el amor amor ก็แปลว่าความ love อะนะ ความรักอะนะคะ คุณกำลังไม่ได้กลัว แต่คุณกำลัง กดดันตัวเองอยู่หรือเปล่าในความสัมพันธ์ ว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันจะต้องเป็นสถานะไหน เพราะคุณกำลังไม่อยากจะรู้สึกว่า เป็นตัวเลือก เพราะฉะนั้น อาจจะต้องใช้ความดีที่เขามอบให้กับคุณ หรือว่าความดีที่เขามีให้กับคุณเนี่ยมาทดแทนกับสิ่งนี้ที่คุณกำลังคิด เปิดใจไปเลยค่ะ ไม่มีอะไรที่เสียหาย ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสิ้นสุดของปีนี้ก็ตาม แล้วสุดท้ายเดือนหน้าก็คือเดือนใหม่ ถ้าเราจะต้องใช้เวลาอีกสักหนึ่งเดือน มันจะ แย่ไปกว่าเดิม หรือมันจะดีไปกว่าเดิม มันก็เป็นในเรื่องของอนาคตที่ไม่มีใครรู้ เพราะฉะนั้นก็ เปิดใจเอาใจช่วยสำหรับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ หลังไงก็อดทนอีกนิดนึงละกันเนาะ เอาเรื่องของความดี หรือเอาเรื่องของอะไรต่างๆที่เรารู้สึกสัมผัสได้อะเข้ามา ลดหย่อนกันเพื่อความสุขของเราในวันนี้ โอเคค่ะ ยังไงวันนี้ไฮก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ชอบในการอ่านไพ่ยังไงเนาะ อย่าลืมเนาะกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไฮในคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะคะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์เนาะ ไลน์ Facebook Instagram มาไว้ด้านล่างติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เพราะว่าการดูดวงส่วนตัวเนี่ยจะค่อนข้างมีความละเอียดแล้วก็แม่นยำมากกว่าสำหรับวันนี้ยังไงก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ ขอบคุณนะคะทั้งผู้ติดตามเก่าแล้วก็ผู้ติดตามใหม่ทุกท่านชาวราศีมีนลัคนาราศีมีนอย่างไงก็สวัสดีปีใหม่แล้วก็มีความสุขกับรัก ในส่งท้ายปี รักที่ไม่ดีในตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาก็ให้ทิ้งเอาไว้ในปีนี้เริ่มต้นใหม่นะคะกับความรักที่สวยงามกับความรักที่สมหวังยังไงก็สุขสันต์ปีใหม่สุขสันต์สิ้นปีสุขสันต์ความรักที่สวยงามนะคะขอบคุณค่ะ